ประกอบการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6สสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหผูครสอนนางสาวสุภาพรพิมพ์ทายน้อยตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองลมพุกบุ่งแสงสนวนเครือข่ายภูเวียง สำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต5สวัสดีค่ะคุณครูบอมแบมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนก็คือเรื่องคํากริยาน,นั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะต้องไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะโดยใช้สมาร์ทโฟนนะคะสแกนที่ QR Code ที่คุณครูให้ไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ นั้นนะคะมาดูกันที่ตัวชี้วัดของการเรียนรู้นะคะตัวชี้วัดท4.1ป6 1ทับวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะมาดูกันที่จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันนะคะแบ่งเป็น K P แล้วก็ A ค่ะข้อ1นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำกริยาได้ ข้อ2นักเรียนสามารถแยกชนิดของคำกริยาได้ข้อ 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหลือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยคะ่ะคำกริยาหมายถึงอะไรคำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการการกระทำหรือบอกสภาพของคำนามคำสรรพนามเช่น กินนอนนั่งเดินร้องเป็นต้นนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น5ชนิดค่ะชนิดที่1ก็คืออาการ,รกริยาค่ะชนิดที่2ส,สากรามกริยาชนิดที่3วิกาตถากริยาคํานี้อ่านว่าวิกาตถากริยาชนิดที่4กริยาอนุเคราะห์และชนิดที่5กริยาสภาวะมาลานะคะ มาดูกันที่อากรรกริยากันก่อนนะคะอากรรมกริยาก็คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับแต่สามารถเข้าใจได้และมีความสมบูรณ์ในประโยคตัวอย่างเช่นฝนตกหนักถ้าตัดคำว่าหนักออกเหลือเพียงแค่ฝนตกนักเรียนก็จะเข้าใจประโยคนี้ได้ว่าฝนตกน้องร้องไห้ ถ้าตัดคำว่าให้ออกเหลือเพียงแค่น้องร้องนักเรียนก็จะเข้าใจได้ว่านองร้องพี่นอนเห็นไหมคะเราก็จะเข้าใจได้ว่าพี่นอนต่อไปสกรรมกริยาคือคำกริยาที่ต้องมีกรรม,มารับเพื่อให้ประโยคมีความสมบูรณ์เช่น หนูนากินข้าวถ้าตัดกรรมของประโยคนี้คือคำว่าข้าวออกเหลือเพียงแค่หนูนากินนักเรียนก็จะถามอีกว่ากินอะไรเห็นไหมคะไม่มีความสมบูรณ์ในประโยคต่อไปน้องเตะฟุตบอลถ้าตัดคำว่าฟุตบอลซึ่งเป็นกรรมของประโยคออกเหลือเพียงแค่น้องเตะเราก็จะตั้งคำถามอีกว่าน้องเตะอะไรต่อไปค่ะ พ่อขับรถถ้าตัดคำว่ารถออกเหลือเพียงแค่พ่อขับนักเรียนก็จะสงสัยอีกว่าพ่อขับอะไรนี่นะคะคือสัรกรรมกริยาเพราะฉะนั้นจะต้องมีกรรม,มารับถึงจะเข้าใจได้นะคะต่อไปค่ะวิกาตัถากริยาคือคำกริยาที่ต้องการส่วนเติมเต็มหมายถึงคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์และใช้เพียงลำพังไม่ได้ เพราะไม่มีความหมายในตัวเองต้องอาศัยส่วนเติมเต็มเพื่อให้เหนื้อความสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะตัวอย่างเช่นคือประดุดราวเป็นเหมือนคลา้ายเท่ามาดูตัวอย่างประโยคนะคะเขาเป็นนักร้องปลาสูงเท่าพ่อ ฉันหน้าคล้ายพี่เห็นไหมคะถ้าไม่มีส่วนเติมเต็มก็จะไม่เข้าใจประโยคเหล่านี้ได้นะคะต่อไปค่ะมาดูที่กริยานุเคราะห์นะคะหรือกริยาช่วยเป็นกริยาที่ทำหน้าที่ช่วยคำกริยาหลากักให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นคำว่ากําลังจะคงต้อง อาจครูเคยนะคะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะครูกำลังสอนหนังสือเห็นไหมคะทาให้ประโยคชัดเจนมากขึ้นว่าครูกำลังสอนหนังสืออยู่นั่นเองค่ะเด็กต้องตั้งใจเรียนเห็นไหมคะทาให้ประโยคชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะแม่จะไปตลาด ถ้าบอกว่าแม่ไปตลาดก็ยังไม่ชัดเจนเท่าคำว่าแม่จะไปตลาดต่อไปนะคะเรามาดูคำกริยาชนิดสุดท้ายกันนะคะก็คือกริยาสภาวะมาลาค่ะกริยาสภาวะมาลาคืออะไรคือคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคำนามจะเป็นประธาน หรือบทขยายของประโยคก็ได้บางตำรานะคะไม่นับกริยาสภาวะมาลาเป็นชนิดของคำกริยานะคะเนื่องจากว่ามีเนื้อหายอยู่ในหน้าที่ของคำกริยานั่นเองค่ะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีกริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่าเป็นนอนเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะแต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ฉันชอบเดินกริยาหลักของประโยคนี้ก็คือคำว่าชอบเดินเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะแต่ทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเขาออมเงินไว้ซื้อตุ๊กตากริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่าออมซื้อเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะแต่ทำหน้าที่ขยายกริยาออมอีกทีนึงนะคะ แม่ชอบดูละครกริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่าชอบดูเป็นคำกริยานะคะแต่ทําหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนี้นั่นเองค่ะต่อไปนะคะมาดูหน้านที่ของคำกริยานะคะหนเป็นภาคแสดงของประโยคเช่นทวิดาอ่านหนังสือเรื่องขุนช้างขุนแผน พลายงามเดินทางไปหายานักเรียนสังเกตที่ตัวหนังสือสีแดงที่คุณครูทำไว้นะคะ 2. ทํทำหน้าที่ขยายคำนามเช่นวันเสาร์นี้คือวันออกเดินทางออกเดินทางเป็นคำกริยาขยายคำว่าวันซึ่งคำว่าวันเป็นคำนามนั่นเองค่ะเจ้าภาพคิดรายการอาหารเลี้ยงแขก คำว่าเลี้ยงแขกเป็นคำกริยาขยายอาหารซึ่งคำว่าอาหารเป็นคำนามนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่3ทําหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะสันติเดินเล่นตอนเช้ากริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่าเดินเล่นเป็นคำกริยาเช่นกันนะคะแต่ทําหน้าที่ขยายเดินค่ะ เธอนั่งมองท้องฟ้าอยู่คนเดียวกริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่านั่งมองเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะแต่ทำหน้าที่ขยายนั่งอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่สี่ค่ะทำหน้าที่เหมือนคำนามเช่นฉันชอบเดินเร็วๆเ,เดินเร็วๆทำหน้าที่เป็นกรรม อ่านหนังสือมากๆทำให้ฉลาดคำว่าอ่านเป็นคำกริยาแต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะกินอาหารที่มีไขมันสูงไม่ดีต่อร่างกายกินเป็นคำกริยาแต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะนักเรียนสังเกตหน้าที่ของคำกริยาในข้อนี้นะคะจากคล้ายๆกับกริยาสภาวะมาลาเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนย่ามีหาสำหรับเนื้อหาเรื่องคํากริยาหลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะเราก็จะมาดูที่การประเมินผลนะคะโดยเราจะประเมินผลตามจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะข้อที่1คะ่ะนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคํากริยาได้ประเมินผลจากใบงานเรื่องคํากริยาโรบิกสกอร์ใบงานโดยนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับพอใช้ขึ้นไปนะคะ ข้อที่สองนะคะนักเรียนสามารถแยกชนิดของคำกริยาได้ประเมินผลจากใบงานเรื่องคำกริยาและก็รูปิกสกอใบงานนะคะโดยนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับพอใช้ขึ้นไปเช่นกันค่ะข้อที่3นะคะนักเรียนมีความรับผิดชอบต่อง,งานที่ได้รับมอบหมายนะคะประเมินผลจาก การส่งงานตามระยะเวลาที่คุณครูกำหนดนะคะต่อไปนะคะนี่ก็คือ QR Code r u b i c Score ใบงานนะคะสามารถใช้สมาร์ทโฟนสกแกน QR Code ได้เลยนะคะและนี่นะคะก็คือใบงานเรื่องทำกริยานะคะหลังจากที่เราเรียนกันแล้วนะคะเราก็จะต้องทำใบงานนะคะสกแกนเลย พอเราทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะนักเรียนก็ใช้สมาร์ทโฟนสแกน QR Code แล้วก็เข้าไปตอบคำถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ